สวัสดีครับผมจิบตา Channel ครับผมมาครับมาต่อกันครับผมยามเบ็ดปลาไหลครับ ตอนบ่ายผมมายามเราบ่ได้ตัวนะครับผมนี่มาต่อเป็นคลิปที่สองครับผมสิได้ปลาไหลไปขัวเผ็ดกินแซ่บๆบ่ครับมาลุ้นหลังแรกครับหลังแรกดึงเบ็ดจมเลยนะครับผมดึงขึ้นมาจะเป็นปลาไหลน้อยปลาไหลใหญ่มาลุ้นนำกันครับ โอ้โหครับแนมเห็นแล้วครับนี่เป็นปลาไหลตัวใหญ่นะครับตัวแรกของเฮาแล้วครับตัวแรกแหกมาแล้วครับ บรรยากาศตอนกลางคืนครับผมย่างเลาะมาเบิ่งครับปรากฏว่าได้ปลาไหลใหญ่ตัวหนึ่งครับผมนี่ก็ถือว่าหมานแล้วนะครับนี่ครับนี่ก็ได้พอได้แกงเผ็ดแล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องไปลุ้นตอนเช้าอีกนะครับว่าเราสิได้ปลาไหลอีกจักตัวนะครับผมแต่ว่าค่ำคืนนี้ได้ตัวหนึ่งนะครับนี่ไซส์ใหญ่มากนะครับเบิ่งครับพี่น้องครับมาลุ้นกันตอนเช้าเลยครับ หลังนี้มีอาการนะครับหลังนี้มีอาการครับพี่น้องครับ ตอนเช้ามานี่มาเบิ่งหลังแรกเลยมีอาการตึงๆผมคิดว่าต้องเป็นปลาไหลแท้แน่นอนครับมาลุ้นนำกันเบิ่งครับ
หลังนี้มีอาการครับผม ตีเขาเลยตัวตัวใหญ่ไม่รู้นะ นี่ อุ้ย นี่ครับ ใส่ใหญ่ๆแล้วครับผม โอ้มาแล้วครับเช้านี้ครับผม นะครับไปลุ้นกันต่อครับผม ตัวใหญ่ครับลุงเนาะ
โอ้คืออยู่
อ่ะลุง ให้ลุงจับครับ นี่ เออ ฮะ
มาเบิ่งหลังนี่ก็ตึงนะครับพี่น้องผมก็เอามืองัดหญ้ามานะครับผมรู้สึกว่ามันดึงไปแห้งครับแต่บ่รู้ว่าปลาไหลจะอยู่บ่นะครับ ปลาไหลหลังนี่บ่อยู่นะครับบ่หลุดก็เกาะหญ้าหลุดออกนะครับผมนี่ครับ อืมเสียดายครับปลาไหลตัวนี้ นี่ครับเกาะหญ้าน่าจะหลุดครับพี่น้องครับตัวนี้โอ้แต่ก็บ่เป็นหยังครับผม เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับผมเสียดายคักตัวนี้
อืม
อันนี้ยังนะลุง ยัง เหยื่อยังอยู่ครับ
บรรยากาศเช้านี้นะครับก็บรรยากาศดีนะครับนี่ครับผมท้องฟ้าโปร่งใสครับลมหนาวพัดวีวีครับผม นี่ครับมาเบิ่งหลังนี้เบิ่งครับ ทรงตึงบ่ครับลุงไปเบิ่งครับผม มีโอกาสตึงบ่ ลุงว่ามีโอกาสตึงครับผมก็เลยว่ามาเดี๋ยวผมเฮ็ดเองลุงเดี๋ยวผมลงไปเบิ่งเองครับว่า สิเป็นปลาไหลน้อยปลาไหลใหญ่ครับผมนี่ผมก็ลุยเลยนะครับบ่
อืม
ไม่มีคอ อุ้ยมีตัวครับตัวนี้ ตัวอยู่อุ่นเลยเห็นแล้ว
กินยากหน่อยแหละ ปลามันรก
เจอตัวแล้ว
จังหวะนี้นะครับผมก็ดึงขึ้นมานะครับก็เป็นปลาไหลไซส์งามๆอีกคือเก่าครับผมพี่น้อง ตัวงามๆครับผมนี่ก็เป็นตัวที่สองของเช้านี้นะครับผมก็ถือว่าหมานอยู่นะครับผมนี่ปลาไหลมีแต่ตัวงามๆครับเช้านี้ นี่ครับดึงบ่ขึ้นก็ตัดเลยครับผมนี่ครับผมปลาไหลตัวนี้งามคัก
อีกหนึ่งตัว
อีกหนึ่งแต้มครับ
<laughs>
สรุปผลงานตอนเช้านะครับ ก็ได้ปลาไหล ไส้ใหญ่ๆครับผมโอ้ยใส่สวยๆเลยได้ทำเมนูผัดกะเพราแล้วครับนี่ครับ นี่ครับมากะลุงครับผมเมื่อคืนหลังจากเมื่อคืนเรามา มายามตอนกลางวันนะครับ มันไม่ติดนะครับ แล้วก็ผมมายามตอนกลางคืนติดตัวใหญ่หนึ่งแล้วก็มาตอนเช้าสองตัว
ไปครับเช้านี้หมานสองตัวครับก็ถือว่าหมานนะครับผมไปเฮ็ดเมนูครับ
ใส่ปากรูมันก็แม่นอยู่
กลางวันเนาะ
เดี๋ยว
อืม
หัวมัน
แถวเปแถวอำเภอโป่ง
นี่ครับโอ้นี่ครับ ใส่เครื่องแกงแล้วก็นำเนื้อปลาไหลลงไปแล้วครับ ลุงปรุงยังนี่ อืม
เหลือเหลือแต่ใส่ผักนี่
ครับ
เนี่ย เบิ่งผักก่อน
นี่ก็เป็นผักที่ลุงไว้เตรียมไว้คั่วเผ็ดนะครับ พริกไทย พริกหยวก ดอกแค ผักคาด ผักรวมครับผม เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง นี่ครับปลาไหลเราครับผม นี่ เดือดผุดๆเลยครับผม เป็นตาแซ่บครับพี่น้องเอ้ย
อืม
มิ่งเขามันคล้ายๆกับพวกไอ้กระชายน่ะไอ้พวกใส่ กระชายคือยังไงที่หัวอะไร แต่ว่าเป็นสมุนไพรทั้งหมด
กระทะห้าง เรียบร้อยครับ อืมชักตายแมวเรื่อง
เวียนตันเด้ง ถ้ามีทมมาบ่เด้งแต่ก็โม่ฮะ
อื้อหือ
อื้อหือเสียง
อย่างแซ่บ
ตูมตามตุ้มตาม
มะเขือครับ อืม ใส่พริกไทยเม็ดลงไปเลยครับ
อืม
แซ่บแซ่บ อื้อหื
ผักกระนนลิ้นฟ้านะ <laughs> มาจิ้มอีกทีหนึ่งใครชอบเผ็ด
ครับ อร่อยมาก
ถ้าไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมนำด้วยครับในการทำคลิปแบบเมนูบ้านๆให้พี่น้องได้เห็น สวัสดีครับ